สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมภูมิรพีผลเจริญ รหัสนักศึกษา 673080550-0 ครับ
ผมนายภูริสมฤทธิ์รหัส 673080551-8 ครับผม
วันนี้พวกเราสองคนนะครับ จะมาสรุปผลกิจกรรมการสัมภาษณ์งานสัมภาษณ์เพื่อความสุขนะครับ ที่พวกเราได้รับมอบหมายจากอาจารย์นั่นเองครับ
ครับผมโดยพวกเราสองคนได้ออกแบบคำถามสัมภาษณ์3ข้อด้วยกันนะครับผมที่เรา คิดว่าเป็นคำถามที่ครอบคลุม ทั้งหมดเลยนะครับผมโดยคำถามสามคำถามก็คือคำถามแรกนะครับผมก็คือ ความสุขในความหมายของคุณคืออะไร คำถามที่สองก็คืออะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในแต่ละวัน
ครับ
ผมคำถามที่สามก็คือคุณมีวิธีจัดการกับความเครียดอย่างไรนะครับผม
โดยพวกเรานะครับได้เลือกผู้สัมภาษณ์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่ไม่เปิดเผยชื่อมาทั้งหมด 6 คนด้วยกันครับ
โดยหลังจากที่เราได้ข้อมูลการสัมภาษณ์ คร่าวๆแล้วนะครับผมทั้งหมด6คน จะเราสรุปได้ว่าส่วนใหญ่6คนนั้นมีแนวโน้มไปทางเดียวกันก็คือจะมี การสะท้อนเรื่องความสัมพันธ์กับผู้อื่นเช่นการอยู่กับคนที่รักอยู่กับครอบครัวเพื่อนสนิทหรือว่าแฟน นะครับผมโดยในพฤติกรรมข้างต้นนั้นจะตรงกับทฤษฎีที่ว่าความสัมพันธ์ทางสังคมหรือว่า Social Connectedness Theory คือเป็นการเผชิญปัญหาโดยมุ่งจัดการกับอารมณ์ทางลบที่เกิดขึ้นนะครับผม ครับและมีคำตอบที่เน้นเรื่องกิจกรรมส่วนตัวหรือว่างานอดิเรกสิ่งที่ชอบ ทำในเวลาว่างนะครับผมเช่นอย่างการดูหนังฟังเพลงวาดรูประบายสีหรือว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับผมซึ่งสอดคล้องกับทฤษฎีแรงจูงใจภายใน Intrinsic Motivation ที่พูดถึงการ ทำสิ่งที่สร้างความสุขที่เกิดจากข้างในครับผม
ครับ ส่วนในเรื่องการจัดการความเครียดนะครับ พวกเราสังเกตว่าผู้ให้สัมภาษณ์แต่ละคนเนี่ยจะหากิจกรรมที่ช่วยเบี่ยงเบนความสนใจครับ เช่นการดูหนังฟังเพลง การกินของหวานหรือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะครับ ซึ่งจะตรงกับทฤษฎีการเผชิญปัญหาหรือ coping theory คือการเผชิญปัญหาโดยมุ่งจัดการปัญหากับอารมณ์ทางลบที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ แต่โฟครับ ระหว่างการสัมภาษณ์เนี่ยเราก็มีปัญหาจุดเล็กๆจุดหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
นั่นก็คือแบบผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยให้คำตอบที่สั้นมากเลยครับโฟ
<laughs> แต่สุดท้ายนั้นก็นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาเลยครับคุณผู้ แถมเราก็เรียนรู้ว่าการสัมภาษณ์ไม่ใช่แค่การถามแต่ต้องฟังและปรับคำถามตามสถานการณ์ด้วยเพราะว่าแต่ละคนเราก็มีการตอบคำถามหรือว่าการรับมือกับคำถามไม่เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
นะครับผมเพื่อดึงดูดให้ผู้สัมภาษณ์นั้นเกิดอารมณ์ที่ร่วมอยากจะสนทนากับเราด้วยครับผม
ครับ ครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราได้เรียนรู้นะครับ คือ การวิเคราะห์ต้องอาศัยข้อมูลการเชื่อมโยงกับทฤษฎีครับ เพื่อให้ข้อสรุปนั้นมีข้อน้ำหนักที่มากขึ้นครับ เรารู้สึกว่าการสัมภาษณ์ในครั้งนี้เนี่ยได้ฝึกทักษะให้เราสองคนคือ เพิ่มพูนการสื่อสารที่ทำให้เราสื่อสารได้ดีมากขึ้น คิดวิเคราะห์ได้ดีขึ้น และการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้นครับผม
ใช่แล้วครับ และพอเราได้เห็นภาพรวมของสิ่งที่เราไปสัมภาษณ์มาแล้วผมก็ทำให้เราเริ่ม เข้าใจและเห็นภาพของคำว่าความสุขมากขึ้นนะผมทั้งความสุขที่แท้จริงและความสุขภายในหรือภายนอกแต่ละคนเราก็ได้เห็นว่าแต่ละคนนั้น มีมุมมองต่อความสุขที่ไม่เหมือนกันแต่ก็ยังมีมุมมองต่อความสุขที่คล้ายกันเพราะว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมนั้น มองความสุขในรูปแบบที่คล้ายกันครับผม
ครับพวกเราทั้งคู่ขอจบสรุปผลการสัมภาษณ์ไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับ